จุดจบสาย เอ ไอ YouTube ปรับกฎใหม่ครับ คนที่ใช้ เอ ไอ ทำคลิปมากเกินความจำเป็น คุณจะไม่ได้ engage ของแท้เท่านั้นถึงจะได้เงิน ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ หลายคนน่าจะกังวลเกี่ยวกับปัญหานี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็น YouTube Creator นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยโลกเราเข้าสู่ช่วงของ เอ ไอ Creator นะครับ เราสามารถให้ เอ ไอ generate เสียง เราสามารถให้ เอ ไอ generate ภาพ แล้วก็ไปทำภาพวิดีโอนะครับ ทุกวันนี้ขบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพดีขึ้นมาก นะฮะ หลายคนก็เริ่มเป็น Content Creator ที่ใช้ เอ ไอ ทำล้วนๆนะครับ มีหลายรูปแบบมากๆ เท่าที่ผมเคยเจออย่าง เว็บไซต์อย่าง เอ ไอ อย่าง Suno ที่สามารถแต่งเพลงได้ เชื่อไหมครับ ทุกวันนี้คุณเข้าไป search ใน YouTube นะครับ คุณจะเจอช่องที่ใช้ Suno generate เพลง แต่งเพลงออกมานะฮะ แล้วก็มาทำภาพ ประกอบเป็น slideshow เป็นภาพนิ่ง เป็นวิดีโอสั้น เป็นอะไรก็ตามแต่ ใส่เข้ามา แล้วก็รวมกันเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็โยนเข้าไปในช่อง ทุกคนหวังว่าการใช้ เอ ไอ เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถมี productivity ที่รวดเร็ว และมีคุณภาพดี โดยที่เราแทบไม่ต้องถ่ายทำหรือไม่ต้องทำอะไรเลย มีความรู้เรื่องการ prompt ตอนนี้ก็มีคอร์สสอน prompt ทำวิดีโอทำงานต่างๆนะ ให้สำเร็จรูป automation อะไรมีเยอะแยะมากมายนะครับ ทุกคนก็มุ่งหน้าไปทางนั้นเลย แล้วก็พร้อมที่จะปั๊มคอนเทนต์ลงสู่แพลตฟอร์มอย่าง YouTube หรือว่า TikTok หรือว่า Facebook เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีคอนเทนต์ที่ทำจาก เอ ไอ เต็มไปหมด บางคนนี่เอาไปเขียนเป็นบทความนะอ่าอย่างบทความเรื่องเกี่ยวกับอวกาศเนี่ย ก็ไปถามเลย ไปถาม จี พี ที ไปถาม Gemini นะฮะ ไปถาม เอ ไอ เจ้านู้นเจ้านี้ให้ generate บทความเกี่ยวกับอวกาศ คุณใส่ keyword คำเดียวนะ บางเพจเนี่ยผมรู้เลยนะ ว่าใช้ เอ ไอ เขียน เพราะอะไร เขาวนอยู่ไม่กี่เรื่อง วนอยู่เรื่องความเร็วแสง วนอยู่เรื่องหลุมดำ วนอยู่เรื่องเราเป็นฝุ่นผงในจักรวาล เรามีขนาดเล็กจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลอะไรเงี้ยนะฮะ วนอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนี้แหละ <laughs> entanglement มั่ง superposition มั่งอะไรเงี้ยนะฮะ วนอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็มันสามารถแปลงออกมาเป็นบทความที่เขาสามารถใส่ลงไปในโซเชียลแพลตฟอร์มเนี่ย ใส่ลงไปได้ทุกวันทุกวันทุกวัน ยอดวิวก็เพิ่ม บางคนก็เห็นดีเห็นงามนะฮะ คือคนที่แยกไม่ออกว่าอันไหนเป็น เอ ไอ นะฮะ บางคนบอกนี่ไง พี่หลามพูดอยู่ก็เป็น เอ ไอ เอ ไอ แคะขี้มูกได้ไหม <laughs> เอ ไอ ทำตาเศร้าจมูกยิ้มปากหัวเราะในเวลาเดียวกันได้ไหมเออเงี้ยไม่ได้ เอ ไอ เอ ไอ ทำไม่ได้นะฮะ ซึ่ง อย่างเงี้ย ทุกคนก็ทำกันเยอะแล้วก็บางคนก็ได้รายได้ดีนะฮะแต่คนที่ไม่ได้รายได้ ก็เยอะ ผมเห็นเนี่ยผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งใน Facebook นะฮะเป็นกลุ่มคนที่ทำเพลงเจนเพลงจาก เอ ไอ แล้วทำช่อง เห็นมานั่งบ่นกันครับ เดือนที่แล้วได้เงินกี่บาทกันครับจาก YouTube อ่าบางคนมาบอกผมได้สี่สิบบาท ผมได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทโอ้โหนั่งทำทั้งเดือนนะฮะ วันหนึ่งไม่รู้กี่เพลงโยนขึ้นไปไม่รู้กี่คลิป แต่ละคลิปนี่ยอดวิวสาม สี่วิวห้าวิวสิบวิวยี่สิบวิวพอทำเยอะๆเข้าอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ stat ทั้งหมดของ YouTube เนี่ยมันส่งผล คนที่เป็น creator จะรู้ดีว่า อย่างอย่างผมทำคลิปคราวที่แล้วนี่โอ้โหคนดูกันเยอะเลยเห็นไหมขาลง YouTube ใช่ไหมอันนั้นอันนั้นพูดถึงว่าแบบ กระแสคนทำมันเยอะเนาะแต่อันเนี้ยมันกระแสคนทำบวก เอ ไอ อ่ะ เยอะมันยิ่งส่งผลนะฮะอย่างล้ำหน้าโชว์เราเนี่ย stat เราเนี่ยเตี้ยลงเลย นะฮะแล้วก็กำลังจะฟื้นคืนกลับมาแล้วตั้งแต่ช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา เราก็แปลกใจตัวเองเราก็ตั้งคำถามกับเอเจนซี่อยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราก็เหมือนเดิมนะคือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้เราเหมือนเดิมเราตั้งหน้าตั้งตาทำเหมือนเดิมแต่ตอนเราตกเราก็หวั่นใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นยอดมันตก นะฮะแต่พออยู่ดีๆมันก็ฟื้นกลับขึ้นมาอีกแสดงว่าในขบวนการอัลกอริทึมของ YouTube มีการปรับปรุงบางอย่างเพื่อรับมือสิ่งนี้นะฮะแล้วในที่สุดเว็บไซต์อย่าง eWeek นะครับก็เขียนขึ้นมา ผมเห็นหลายคน ออย่างอะไรคุณคิมมี่คุงนะฮะที่เป็น creator ท่านหนึ่งเขาก็พูดเรื่องนี้บ่อยว่าคอนเทนต์ที่เป็น เอ ไอ คอนเทนต์ที่เป็นแบบ generate อัตโนมัติทำกันทุกวันนี้กำลังจะโดนลด engage ลงแล้วนะนี่ล่าสุดมาเลยครับ eWeek นี่ยืนยันเลยว่า YouTube จะมีการอัปเดต ภายใน YouTube เองนะครับไม่เราไม่ต้องไปกดอัปเดตใดๆนะฮะภายในวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะไม่รู้คลิปนี้คลิปนี้ถ่ายวันที่สิบห้าพอดีแต่ไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่อาจจะออกพรุ่งนี้นะฮะอาจจะออกวันที่สิบหกเขาบอกอันนี้ไม่ใช่นโยบายใหม่มันเป็นการอัปเดตตามปกติของ YouTube แต่ไส้ในของการอัปเกรดในครั้งนี้นะฮะกำลังจะไปเปลี่ยนกฎบางกฎ ที่ YouTube เคยพิจารณาของแต่ละคลิป เช่น เนื้อหาซ้ำตอนนี้มีคนที่เป็นแบบว่า เอาเนื้อหามาดัดแปลงเอาเนื้อหาของคนหนึ่งมาดัดแปลงทำซ้ำ จะเป็นการเลียนแบบหรือจะเป็นการเขาเรียกอะไรนะ reaction ใช่ไหม ไอคลิปประเภท reaction เนี่ยจะโดนก่อนหน้านี้คือโดนมาแล้วโดนกด reach โดนกดการมองเห็นมาแล้วเพราะว่าอะไรมันคือการทำนาหลังคนอื่นคุณ เอาอย่างอื่นมาคุณเอาแบบเอาข้อมูลที่เขามีอยู่แล้วมาเปิดแล้วก็มานั่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณรู้สึกยังไงเงี้ยมันมันง่ายไป นะฮะคุณกำลังจะโดนแล้วรอบสองเนี่ยกำลังจะโดนกดลงไปอีกกับอีกอันหนึ่งครับเนื้อหาที่ไม่เป็นความจริงซึ่งในเนื้อหาที่ไม่เป็นความจริงนี่แหละมันมีอัลกอริทึมที่เอาไว้วิเคราะห์งาน เอ ไอ อยู่ด้วย เพราะว่า YouTube เองก็บอกนะครับว่าเขา จะไม่ตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับ เอ ไอ หรอก เพราะคนที่ใช้ เอ ไอ ในการทำประโยชน์ ก็มี มันทำให้งานของเขาดีขึ้นทำให้งานของเขาง่ายขึ้นอย่างผมเองเนี่ยเวลาจะหาข่าวจะหาข้อมูลอะไรเมื่อก่อนเราลงต้องลงไป search ใน Search Engine ใน Google เราต้องไปควานหาข้อมูลที่เราต้องการในบรรดาเว็บทั้งหมดที่มันแสดงผลออกมาใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้พอเรามี Gemini เรามี เอ ไอ เนี่ยเราถาม เอ ไอ ปุ๊บเนี่ยมันได้คำตอบ direct เลย แล้วเราก็เอาคำตอบเนี่ยมายืนยันอีกทีนึงว่ามันถูกต้องหรือไม่ใช่ไหมฮะมันทำให้งานเราง่ายขึ้นมันทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้น ยกตัวอย่างนะครับคนที่เอา เอ ไอ มาปรับปรุงแล้วตอนนี้เห็นผลดีมากๆผมยกตัวอย่างคุณเอกช่องคนช่างสงสัยช่องคนช่างสงสัยตอนนี้เนี่ย go inter แล้วนะครับคุณผู้ชม คุณเอกเนี่ย ใช้ เอ ไอ ในการ generate เสียง ในคลิปของเขาเนี่ยจากภาษาไทยให้กลายเป็นอีกยี่สิบเก้าภาษา แล้วใส่เข้าไปใน dubbing ของ YouTube คราวนี้คนทั้งโลกสามารถดูช่องคุณเอกได้รู้เรื่องอยากฟังเป็นภาษาอะไรเลือกภาษานั้นเลยครับแล้ว หน้าคุณเอกเหมือนเดิมปากเหมือนเดิมไม่ lip sync นะแต่เป็นเสียงภาษานั้นเลย นี่เท่ากับเปิดประตูสู่ international เลยโอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวล้ำหน้าโชว์กำลังจะตามไปนะครับเรากำลังศึกษาอยู่ว่าใช้ เอ ไอ ตัวไหนแปลงเสียงดีเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะพูดทุกภาษาเลยลาวเขมรพม่าเวียดนามนะฮะจีน ไต้หวันฟิลิปปินส์อินโดอะไรเอาหมดเลยอังกฤษอังกฤษเยอรมันบราซิลแอฟริกาอุมปะอุมปะอะไรเงี้ยเราจะมีหมดเลย <laughs> เราจะมีครบทุกภาษาเลยนะฮะแต่ขอไปศึกษาก่อนตอนนี้ยังทำไม่เป็น <laughs> นะฮะ YouTube บอกว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับ เอ ไอ เพราะเราสนับสนุนคนที่ใช้ เอ ไอ ได้อย่างมีประโยชน์ YouTube ถึงใช้คำว่า คนที่เป็นตัวจริงคุณจะต้องได้รับการปกป้อง ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสของ เอ ไอ เนี่ยช่องเยอะแยะมากมายคนจำนวนมากที่อาศัยเครื่องทุ่นแรงเข้ามาเนี่ยแล้วทำเนี่ยมันทำให้คนที่เป็นตัวจริงเนี่ยถึงกับยอดตกลงไป สิ่งที่ YouTube ทำตอนนี้ก็คือจะดึงให้ตัวจริงกลับขึ้นมาซึ่งผมเห็นแล้วเพราะว่าหลังบ้านผมเนี่ย เดือนมิถุนายนกับกรกฎาเนี่ยตอนนี้กราฟที่ตกเนี่ยตอนนี้ช้อนขึ้นแล้วครับกำลังจะกลับขึ้นมากลับขึ้นมาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว แสดงว่า YouTube เป็นห่วงพวกเราจริงเขาไม่ได้ทอดทิ้งเรา เคยคิดแป้วๆก่อนหน้านี้ว่าหรือว่าเราจะต้องเลิกอาชีพนี้แล้วทำไปแล้วมันไม่ค่อยได้ผลลูกค้าอาจจะไม่ค่อยชอบนะฮะอาจจะไม่จ้างเราแล้วอะไรเงี้ยนะฮะโอ้โหถึงขั้นต้องลำบากกันแล้วไปหาอาชีพใหม่สุดท้ายคือเออมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง YouTube ยังคงรักษาให้ตัวจริงให้อยู่ได้ คนที่พัฒนาจริง คนที่เอาประโยชน์มาใช้นะฮะ เอา เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ได้อย่างจริง แล้วเป็นผลงานที่ดี YouTube จะสนับสนุนต่อไปนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ แต่เขาจะบอกว่า คนที่ใช้ เอ ไอ คุณจะได้ผลของการทำงานของคุณน้อยลง ยอดวิวคุณจะน้อยลง แปลว่าอะไร อย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับคนที่ไม่มีความสามารถดี แต่อยากจะใช้ เอ ไอ ก็ต้องไม่เปิดโอกาสให้เขาสิ ไม่ครับ ผมจะบอกให้นะ ผมไปนั่งดูทุกช่องที่ใช้ เอ ไอ ทำนะ ผมค้นพบอย่างหนึ่งเลยรู้ป่ะ คุณขาดความออกแบบ ในรูปแบบเฉพาะของคุณนะ คือคุณทำเหมือนคนอื่นหมดเลย ถ้าคุณโยนเข้าไปในซูโน่แล้วคุณบอกว่าแต่งเพลงเกี่ยวกับฉันรักเธอให้หน่อยสิ คนอีกเป็นร้อยเป็นพันคนก็ทำแบบเดียวกันกับคุณ แล้วก็โยนขึ้นไปบน YouTube เหมือนกัน คุณจะได้ยอดวิวมากกว่าคนอื่นได้ยังไง แสดงว่าอะไร วิธีการทำแบบซูโน่นี่แหละ ก็ทำได้ แต่คุณต้องมีคอนเซปต์และมีวิธีการที่มันจะเป็นเอกลักษณ์ของคุณมากยิ่งขึ้น คำว่าตัวจริงที่ YouTube หมายถึง คือคุณต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง คุณต้องมีคอนเซปต์ที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วคุณต้องโดดเด่นกว่าคนอื่น คุณถึงจะได้รับการยอมรับนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ทำแล้วยังล้มเหลว ขอให้กลับไปคิดใหม่นะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยังแค่เหมือนคนอื่นทำ เราทำเขาก็ทำต่างคนต่างทำทำตามตามกันไป เราก็กลายเป็นคนหมู่มาก ถ้าคุณอยากจะโดดเด่นขึ้นมา คุณต้อง ดีตัวเองให้สูงกว่านี้ ดีตัวเองให้ชัดเจนกว่านี้ ยืนให้มัน outstanding กว่านี้ คุณถึงจะเป็นตัวจริงในหมู่ creator ของ YouTube ได้ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับทุกท่านที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ตอนนี้ คนที่กลัว เอ ไอ คนที่เป็นตัวจริงไม่ต้องกลัว เดี๋ยว YouTube จะช่วยเรา ส่วนคนที่เป็น เอ ไอ ถ้าคุณอยากอยู่รอดได้ คุณไม่มีทางชนะศึกนี้ได้ด้วยวิธีการง่ายๆแบบที่คุณเคยทำคุณต้องคิดวิธีการที่แยบยลกว่านี้ คนที่เก่งเท่านั้นถึงจะเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นโลกนี้ยังมีความยุติธรรมอยู่ครับ ขอบคุณ YouTube ที่ช่วยดูแลเราไม่ให้เราไปทำมาหากินอย่างอื่น ขอบคุณครับ